สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาพูดถึงหลักสูตรที่น่าสนใจและกำลังเป็นที่ต้องการในโลกยุคดิจิทัล นั่นก็คือสาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นั่นเองครับ
ใช่ค่ะ หากคุณมีความสนใจในด้านเทคโนโลยีและการพัฒนาออกแบบระบบคอมพิวเตอร์ หลักสูตรนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ วิศวกรรมคอมพิวเตอร์จะทำให้คุณได้เรียนรู้ทั้งด้านฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ซึ่งถือเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างสรรค์นวัตกรรมต่างๆ ที่ขับเคลื่อนโลกดิจิทัลในปัจจุบัน
เมื่อเรียนจบจากหลักสูตรนี้แล้ว อาชีพที่คุณสามารถเลือกได้มีหลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ออกแบบโปรแกรมและแอปพลิเคชัน วิศวกรเครือข่ายที่ดูแลเชื่อมต่อของคอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่วิศวกรด้านปัญญาประดิษฐ์ที่พัฒนาเทคโนโลยีล้ำสมัย
และยังมีตำแหน่งที่น่าสนใจอื่นๆ เช่น นักวิจัยด้านระบบคอมพิวเตอร์ และผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยไซเบอร์ ซึ่งทั้งหมดนี้มีความต้องการสูงในตลาดแรงงานครับ
เพราะฉะนั้นหากคุณอยากก้าวสู่อนาคตที่เต็มไปด้วยโอกาสในโลกดิจิทัล อย่ารอช้า เรียนรู้และเตรียมตัวให้พร้อมกับหลักสูตรวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะ เมื่อเรียนจบจากหลักสูตรนี้แล้ว อาชีพที่คุณสามารถเลือกได้มีหลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ออกแบบโปรแกรมและแอปพลิเคชัน วิศวกรเครือข่ายที่ดูแลระบบเชื่อมต่อของคอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่วิศวกรด้านปัญญาประดิษฐ์ที่พัฒนาเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย
สมัครวันนี้แล้วคุณจะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงโลกในยุคดิจิตอลครับ